สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการดูดวงนะฮะว่าเราใช้ธนาคารไหนสีไหนแล้วร่ำรวยนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะ สายมูนะ การดูดวงเนี่ยนะฮะว่าเราจะใช้ธนาคารไหนเนี่ยจะสอนวิธีง่ายๆนะไม่ต้องมารอหมอดูนะไม่ต้องมารอผมด้วยนะแล้วก็ดูจากดวงตัวเองนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนไปทีละขั้นทีละตอนนะให้เราไปฝึกดูแล้วเราจะได้เลือกสีธนาคารนั้น บางทีเนี่ยนะฮะการเลือกสีธนาคารมันก็เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจเราด้วยนะเราจะได้มีขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพด้วยนะอันนี้ก็มูนะ การจะดูนะฮะว่าดวงเราเนี่ยนะใช้ธนาคารนะสีไหนดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสีธนาคารนะฮะบางธนาคารตอนนี้ก็ควบรวมกันโดยเฉพาะ TMB ควบรวมกับธนชาตินะ บางสีนะก็ไม่มีอยู่ในเมืองไทยนะเช่นสีดำเราก็จะใช้ธนาคารสีม่วงแทนนะการดูเนี่ยเราดูง่ายๆฮะเราจะดูดาวที่ให้ตำแหน่งในเรือนการเงินนะดาวการเงินนะฮะหรือดาวที่เป็นสถิตอยู่ในเรือนโชคนะ หรือเรือนแห่งการลงทุนนะฮะอันนี้นะ ตำแหน่งดาวเนี่ยที่ให้ผลดีในดวงชะตาเนี่ยนะฮะทุกคนมีอยู่แล้วนะจะมีมากมีน้อยเนี่ยแล้วแต่พื้นดวงนะบางคนก็ได้ตำแหน่งดาวเป็นเกษตรนะฮะเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคมหาอุดหรือวรโคตนวางซึ่งผมจะสอนวิธีการดูทั้ง 4-5 ตำแหน่งนี้โดยทั้ง 4-5 ตำแหน่งนี้เนี่ยตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคือตำแหน่งราชาโชคนะเพราะเรากำลังจะเสริมความปังในเรื่องการเงินเนาะ ส่วนธนาคารสีไหนนะฮะถ้าเกิดในพื้นดวงเราเนี่ยเลข1เราเด่นนะได้ตำแหน่งพวกนี้นะเนี่ยนะฮะ 3-4 ตำแหน่งนี้ก็ใช้ธนาคารสีแดงเราก็ไปเลือกเอานะธนาคารสีแดงถ้าเกิดดาวจันทร์หรือเลข2เด่นนะเราก็จะใช้ธนาคารสีเหลืองนะถ้าเลข3เด่นนะก็จะใช้ธนาคารสีชมพูนะฮะ นี่ก็ไล่ไปตามนี้เลยนะฮะแต่จะมีราหูนะถ้าราหูเด่นเนี่ยมันจะหาธนาคารสีดำไม่ได้นะเราก็จะใช้ธนาคารสีม่วงนะก็คือสีของดาวเสาร์เนี่ยนะฮะ เป็นตัวแทนไปนะซึ่งผมเองก็ใช้ธนาคารสีม่วงนะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะเพราะว่าผมมีเลข6นะฮะได้ตำแหน่งดีนะก็จะใช้ธนาคารสีฟ้าแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆที่เราเอามาดูดวงตัวเองอะเราไปถึงขั้นตอนเลยเนาะ ขั้นตอนนะฮะคุณก็เข้าไปที่เว็บ My โหรานะซึ่งเป็นการผูกพยากรณ์แบบง่ายๆนะแล้วเขาก็ระบุตำแหน่งให้ด้วยว่าตำแหน่งในพื้นดวงเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะพอไปหน้าแรกแล้วนะเราก็ไปที่ดูดวงนี่นะฮะหมวดดูดวง เลื่อนลงมาที่ดูดวงโหราศาสตร์ไทยแล้วคลิก นะฮะจากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะเราจะผูกวันเกิดไหนดีนะผมก็จะสมมุติเอานะฮะสมมุติผมเกิด ปี 2523 แล้วกันนะ2523 เวลา 6 โมงเช้าเกิดวันที่ 5 นะพฤษภาคมนะปี 2523 นะเราก็ผูกไปเสร็จแล้วเรามาตั้งค่าปฏิทินด้วยนะฮะเพราะว่าระบบของ My โหราเนี่ยเขาก็จะกำหนดนะระบบปฏิทินเป็นระบบนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นระบบนี้นะจากนั้นเราก็คลิกคำทำนายนะ คำทำนายเนี่ยในดวงชะตาเราเนี่ยของเว็บ My โหราเขาก็ ให้คร่าวๆไว้นะเรากดมาที่ตรงไหนเราจะดูตำแหน่งดาวของเรามาที่ดวงกำเนิดตรงนี้ ไอ้นี่ดาวจักรราศีนะอะถ้าเกิดเราสมมุตินะเราจะดูนะว่าในดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรเด่นนะ ดาวอะไรอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย ดาวที่อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยมันจะนำหน้ารักเขาเรียกว่าเรือนกระดุมพระนะฮะเรือนการเงินนะอันนี้คือเรือนการเงินแปลว่าเลข6เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินเห็นไหมฮะถ้าเกิดไอ้ตรงนี้ไม่ขึ้นให้คลิกเนี่ยตำแหน่งเกษตรนะดาวเกษตรมันจะขึ้นอันนี้คือดาวประจำเรือนการเงินนะเอาแล้วเรือนโชคอยู่ไหนเรือนโชคคือเรือนลาภะตรงนี้นะฮะเลข8เนี่ยเวลาเราคลิกเนี่ยไอตัวความว่าเจ้าเรือนเนี่ยมันไม่ขึ้นเราก็มาคลิกตรงนี้นะนี่มันจะขึ้นนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเราผูกดวงของเราเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะขยับไปเราไปดูนะฮะ ตรงนี้ตำแหน่งลาภะเนี่ยคือเลขอะไรอันนี้เลข8นะเลข8เราไปอยู่ในภพปุตตะนะฮะส่วนดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพสหัชชะนะฮะก็คือเกี่ยวข้องกับการเดินทางเพื่อนในการร่วมหุ้นนะแต่เราไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเราจะสนใจว่าพื้นดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรเด่นนะมีดาวอะไรเด่นอันนี้เรารู้แล้วว่าดาวเจ้าเรือนก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยนะของเรือนการเงินกับเรือนโชคเนี่ยนะคือเลข6กับเลข8นะแล้วก็เลข1เนี่ยคือการลงทุนนะ จากนั้นเรามาที่ดวงกำเนิดนะดวงกำเนิดเนี่ยเขาก็จะระบุตำแหน่งดาวด้วยนะว่าดาวอาทิตย์เราได้ตำแหน่งอะไรเห็นไหมฮะนี่คือมาตรฐานตำแหน่งนะอาทิตย์เป็นมหาอุดนะก็แปลว่าเป็นหนึ่ง ในดาวที่ได้ตำแหน่งดีนะ แต่เราอ่ะต้องการความเป็นจริงว่าอันนี้มันเป็นเปลือกนะแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเนื้อในเนี่ยของดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยคลิกมาที่กำเนิดตรงนี้นะแล้วคลิกคำว่านวาง ตัวนวางเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าดาวดวงนั้นเนี่ยคุณภาพเป็นอะไร ในดวงนี้เนี่ยมีดาวจันทร์นะ เป็นราชาโชคนะ แล้วก็มีดาวเสาร์เป็นราชาโชคนะฮะมีพระศุกร์เป็นมหาจักรเราก็จดไว้นะมีเลข2เลข7แล้วก็เลข6นะฮะ เลข2เลข7กับเลข6แล้วเลข2เราไปอยู่ไหนนะเลข2เนี่ยเป็นเจ้าเรือนหลักทรัพย์นะโคจรไปอยู่ในภพ สุภะ ถ้าเกิดจะเป็นหนี้บ้านเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ดีมีสุขก็คงต้องใช้ธนาคารสีเหลืองนะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะลงทุนล่ะนะมีดาวไปกระจุกอยู่ในภพลงทุนเนี่ยก็มีตัวพระเสาร์ใช่ไหมฮะก็แปลว่าบัญชีที่เราจะใช้ลงทุนเนี่ยก็ควรเป็นบัญชีสีม่วงนะนี่เลข7ก็สีม่วงใช่ไหมก็ธนาคารนี้นะ ก็อาจจะไปเปิดกระดานนะฮะซื้อขายหุ้นหรืออะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารนี้เป็นต้นนะหรือถ้าเกิดจะมีเงินก็จริงๆเนี่ยถามว่า เปิดธนาคารนี้แล้วมีเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นเงินลงทุนนะเป็นเงินลงทุนแต่ในพื้นดวงเนี่ยมันมีดาวที่ให้คุณเนี่ยอยู่ นะก็มีดาวศุกร์ด้วยเป็นมหาจักรใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยสีฟ้านะสีฟ้าธนาคารสีฟ้าธนาคารที่เกี่ยวข้องกับสีฟ้าเนี่ยก็จะให้คุณดีนะนี่ฉะนั้นเราก็ไปเลือกเอาว่าพื้นดวงเราเป็นอย่างไรนะฮะมีดาวอะไรเด่นในดวงชะตา บางคนบอกว่าเนี่ยไอตัวพระเกตเนี่ยนะฮะกับมฤตยูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเรือนการเงินเลยหรือมันไม่มีตำแหน่ง เราจะดูยังไงว่าเราจะใช้ดาวมฤตยูคือจะบอกอย่างนี้ฮะถ้าดาวมฤตยูตรงนี้นะฮะอยู่ในภพนะการเงินนะฮะถ้าดาวมฤตยูตัวนี้อยู่ในภพการเงินหรืออยู่ในภพโชคนะแล้วย้อนไปนะฮะ สมมุติถ้าเราย้อนไปนะถ้ามฤตยูตรงนี้มาอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้นะฮะก็ใช้ธนาคารสีน้ำเงินสด นะ หรือมาอยู่ในเรือนโชคตรงนี้หรืออยู่ในภพของการลงทุนตรงนี้นะคือเรือน คือเอาง่ายๆเลยพระเกศก็ดีนะฮะมฤตยูก็ดีเนี่ยถ้าอยู่ในเรือนกดุมพะเรือนปุตตะหรือเรือนลาภะสามเรือนเนี้ย ถ้ามาสถิตอยู่ใน3เรือนนี้นะใช้ธนาคารนะฮะสีทองนะธนาคารสีทองไปเลือกเอาแล้วก็ธนาคารสีน้ำเงินสดอันนี้น้ำเงินสดนะเนี่ยก็จะให้คุณดีนะฮะนี่ก็เป็นวิธีการดูแบบคร่าวๆนะสำหรับคนที่ยังมือใหม่หัดขับนะผมก็สอนวิธีไว้ประมาณนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ